ซูเราะห์อัลญิน ซูเราะห์อัลญินเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มียี่สิบแปดอายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลญิน ซูเราะห์อัลญินเป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่กล่าวถึงหลักการอะกีดะห์อิสลามียะห์ความเป็นเอกภาพศาลการฟื้นคืนชีพและการตอบแทน แกนหลักของซูเราะห์ได้กล่าวถึงเรื่องยินและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่การได้รับฟังอัลกุรอานของพวกเขาการเข้าสู่การอีหม่านของพวกเขา ซูเราะห์ได้กล่าวถึงข่าวคราวบางเรื่องที่แปลกประหลาดที่เกี่ยวกับพวกเขา โดยเฉพาะเช่นการแอบฟังข่าวคราวการที่พวกเขาถูกขว้างด้วยเปลวเพลิงและการแสดงออกมาของพวกเขาถึงสิ่งเร้นลับบางเรื่องและอื่นจากนี้ในเรื่องที่เป็นที่น่าตื่นเต้น ซูเราะห์ได้เริ่มบอกเล่าถึงการที่ยินจำนวนหนึ่ง ได้รับฟังการอ่านอัลกุรอาน พวกเขาได้ซาบซึ้งในสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเช่นความสละสลวยในสำนวนจนกระทั่งพวกเขาได้ศรัทธาต่ออัลกุรอานทันทีที่พวกเขาได้รับฟังและได้เรียกร้องหมู่ชนของพวกเขาไปสู่การอีมาน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า ได้มีวะฮีมายังฉันว่า แท้จริงพวกจินจำนวนหนึ่งได้ฟังฉันอ่านอัลกุรอาน และพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราได้ยินอัลกุรอานที่แปลกประหลาด ซูเราะห์ได้เปลี่ยนไปกล่าวถึงการให้เกียรติและการให้ความบริสุทธิ์ของพวกเขาแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การให้ความเป็นเอกภาพแด่พระองค์ด้วยความเคารพภักดีและการกล่าวแก่ผู้ที่ตั้งให้อัลลอฮ์มีบุตรว่าเป็นคนโง่ และความจริงนั้นความยิ่งใหญ่แห่งพระเจ้าของเรานั้นสูงส่งยิ่งพระองค์ไม่มีภริยาและไม่มีบุตรและแท้จริงคนโง่ในหมู่พวกเราได้กล่าวร้ายต่ออัลลอฮ์อย่างเกินเหตุ ต่อมาซูเราะห์ได้กล่าวถึงการแอบฟังของยิน การห้อมล้อมชั้นฟ้าด้วยยามเฝ้าจากมาลาอิกะห์ การส่งเปลวเพลิงแก่พวกยินหลังจากการแต่งตั้งรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการประหลาดใจของพวกยินต่อเหตุการณ์ที่น่าประหลาดนี้และแท้จริงเราได้ค้นคว้าหาข่าวณชั้นฟ้าแต่เราได้พบณที่นั่นเต็มไปด้วยยามเฝ้าผู้เข้มแข็งและเปลวเพลิง และแท้จริงเราเคยนั่งณสถานที่นั่งในชั้นฟ้านั้นเพื่อฟัง แต่ขณะนี้ผู้ใดนั่งฟังเขาก็จะพบเปลวเพลิงถูกเตรียมไว้สำหรับเขา ซูเราะห์ได้กล่าวถึงการแบ่งพวกยินออกเป็นสองพวกคือยินผู้ศรัทธาและยินผู้ปฏิเสธศรัทธาและบั้นปลายของแต่ละพวก และแท้จริงในหมู่พวกเรามีผู้ที่เป็นมุสลิมและในหมู่พวกเรามีผู้อธรรม ดังนั้นผู้ใดนอบน้อมชนเหล่านั้นพวกเขาได้มุ่งสู่แนวทางที่ถูกต้อง และส่วนบรรดาผู้ที่หันห่างออกจากความจริงพวกเขาก็เป็นฟืนเป็นไฟนรก หลังจากนั้นซูเราะห์ได้เปลี่ยนมากล่าวถึงการเรียกร้องของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการห้อมล้อมของพวกจินรอบๆตัวท่านขณะที่พวกเขาได้ยินท่านอ่านอัลกุรอาน และว่าแท้จริงเมื่อบ่าวของอัลลอฮ์มุฮัมมัดยืนขึ้นกล่าววิงวอนขอต่อพระองค์พวกเขาจินก็ได้ห้อมล้อมเขาอย่างหนาแน่น จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าแท้จริงฉันวิงวอนขอต่อพระเจ้าของฉันและฉันมิตั้งผู้ใดเป็นภาคีต่อพระองค์ ซูเราะห์ได้ใช้ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศยอมจำนนและนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ และให้ความเป็นเอกะต่อพระองค์ ด้วยความบริสุทธิ์ใจแห่งการปฏิบัติหน้าที่ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าแท้จริงฉันวิงวอนขอต่อพระเจ้าของฉัน และฉันไม่ได้ตั้งผู้ใดเป็นภาคีต่อพระองค์ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าแท้จริงฉันไม่มีอำนาจที่จะให้โทษและให้คุณแก่พวกท่าน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าไม่มีผู้ใดจะคุ้มครองฉันให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ได้ และฉันจะไม่พบที่พึ่งอันใดอื่นจากพระองค์เลย ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงขอบเขตอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลา ด้วยการรอบรู้สิ่งเร้นลับและการห้อมล้อมของพระองค์ด้วยการรอบรู้ทุกสิ่งที่อยู่ในจักรวาล พระผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับดังนั้นพระองค์จะไม่ทรงเปิดเผยสิ่งเร้นลับของพระองค์แก่ผู้ใดนอกจากผู้ที่พระองค์ทรงยินดีเช่นรอซูล ดังนั้นพระองค์จะทรงส่งผู้พิทักษ์เฝ้าดูแลทั้งข้างหน้าและข้างหลังเขา
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าได้มีวะฮีมายังฉันว่าแท้จริงพวกยินจำนวนหนึ่งได้ฟังฉันอ่านอัลกุรอาน และพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราได้ยินอัลกุรอานที่แปลกประหลาด
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
นำไปสู่ทางที่ถูกต้อง ดังนั้นเราจึงศรัทธาต่ออัลกุรอานนั้นและเราจะไม่ตั้งสิ่งใดเป็นภาคีต่อพระเจ้าของเรา
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
และความจริงนั้นความยิ่งใหญ่แห่งพระเจ้าของเรานั้นทรงสูงส่งยิ่งพระองค์ไม่มีภริยาและไม่มีบุตร
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
และแท้จริงคนโง่ในหมู่พวกเราได้กล่าวร้ายต่ออัลลอฮ์อย่างเกินเหตุ
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
และแท้จริงเราได้คาดคิดว่ามนุษย์และญินจะไม่กล่าวเท็จต่ออัลลอฮ์เป็นอันขาด
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
และแท้จริงมนุษย์บางคนเคยขอความคุ้มครองจากยินบางคน ดังนั้นพวกเขามนุษย์จึงทำให้พวกเขายินเพิ่มการหยิ่งจองหองยิ่งขึ้น
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
และแท้จริงพวกเขามนุษย์คาดคิดเช่นเดียวกับที่พวกท่านยินคาดคิดว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงแต่งตั้งผู้ใดขึ้นเป็นรอซูล
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
และแท้จริงเราได้ค้นคว้าหาข่าวณชั้นฟ้าแต่เราได้พบณที่นั้นเต็มไปด้วยยามเฝ้าผู้เข้มแข็งและเปลวเพลิง
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
และแท้จริงเราเคยนั่งณสถานที่นั่งในท้องฟ้านั้นเพื่อฟังแต่ขณะนี้ผู้ใดนั่งฟังเขาก็จะพบเปลวเพลิงถูกเตรียมไว้สำหรับเขา
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
และแท้จริงเราไม่รู้ดอกว่าความชั่วร้ายนั้นจะถูกให้มีขึ้นแก่ผู้ที่อยู่ในแผ่นดินนี้หรือพระเจ้าของพวกเขาปรารถนาแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขา
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
และแท้จริงในหมู่พวกเรานั้นมีคนดีในหมู่พวกเราก็มีคนอื่นจากนั้นพวกเราอยู่ในแนวทางที่แตกต่างกัน
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
และแท้จริงเราคาดคิดว่าเราจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ในแผ่นดินนี้และเราจะหนีไม่รอดพ้นไปจากพระองค์
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
และแท้จริงเมื่อเราได้ยินอัลกุรอานเราก็ศรัทธาต่ออัลกุรอานนั้น ดังนั้นผู้ใดศรัทธาต่อพระเจ้าของเขาเขาจะไม่หวั่นเกรงต่อการขาดทุนและการอยุติธรรม
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
และแท้จริงในหมู่พวกเรามีผู้ที่เป็นมุสลิม และในหมู่พวกเรามีผู้อธรรม ดังนั้นผู้ใดนอบน้อมชนเหล่านั้นพวกเขาได้มุ่งสู่แนวทางที่ถูกต้อง
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
และส่วนบรรดาผู้ที่หันห่างออกจากความจริงพวกเขาก็เป็นฟืนของไฟนรก
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
และหากพวกเขาทำรงมั่นอยู่บนแนวทางที่เที่ยงธรรม แน่นอนเราก็จะให้พวกเขามีริสกีกว้างขวาง
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
เพื่อเราจะทดสอบพวกเขาในเรื่องนี้และผู้ใดหันห่างจากการรำลึกถึงพระเจ้าของเขาพระองค์จะให้เขาได้รับการลงโทษอันแสนสาหัส
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
และว่าแท้จริงบรรดามัสยิดนั้นเป็นของอัลลอฮ์ดังนั้นพวกเจ้าอย่าวิงวอนขอผู้ใดเคียงคู่อัลลอฮ์
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
และว่าแท้จริงเมื่อบ่าวของอัลลอฮ์มูฮัมหมัดยืนขึ้นกล่าววิงวอนขอต่อพระองค์พวกเขายินก็ได้ห้อมล้อมเขาอย่างหนาแน่น
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าแท้จริงฉันวิงวอนขอต่อพระเจ้าของฉันและฉันจะมิตั้งผู้ใดเป็นภาคีต่อพระองค์
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าแท้จริงฉันไม่มีอำนาจที่จะให้โทษและให้คุณแก่พวกท่านได้
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
ไม่มีผู้ใดจะคุ้มครองฉันให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ได้และฉันจะไม่พบที่พึ่งอันใดอื่นจากพระองค์เลย
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
เว้นแต่ฉันจะเผยแผ่สิ่งที่รับจากอัลลอฮ์และสารของพระองค์และผู้ใดฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แท้จริงสำหรับเขานั้นคือไฟนรกเป็นที่พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
จนกระทั่งเมื่อพวกเขาได้เห็นสิ่งที่พวกเขาถูกสัญญาไว้ แล้วพวกเขาก็จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้อ่อนแอยิ่งในการเป็นผู้ช่วยเหลือและมีจำนวนน้อยกว่า
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดฉันไม่รู้ในสิ่งที่พวกท่านถูกสัญญาไว้นั้น หรือว่าพระเจ้าของฉันจะทรงกำหนดเวลาการลงโทษนั้นให้ห่างออกไป
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
พระผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับดังนั้นพระองค์จะไม่ทรงเปิดเผยสิ่งเร้นลับของพระองค์แก่ผู้ใด
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
นอกจากผู้ที่พระองค์ทรงยินดีเช่นรอซูล ดังนั้นพระองค์จะส่งผู้พิทักษ์เฝ้าดูแลข้างหน้าและข้างหลังเขา
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
เพื่อพระองค์จะทรงรู้ว่าแน่นอนพวกเขาได้เผยแผ่สารของพระเจ้าของพวกเขาแล้ว และพระองค์ได้ทรงห้อมล้อมรอบรู้ทุกสิ่งที่อยู่ณที่พวกเขา และพระองค์ทรงนับจำนวนทุกๆสิ่งไว้อย่างครบถ้วน